เดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้นะ
เฮ้ยมือตัวนี้เป็นเพลงไหม
ก็นั่นแล้ว ไม่ได้ผมได้
เอาเราคิดไม่
ช่องใหญ่ด้วย
นั่นแหละถ่ายด้วยกัน ถ่ายวันนี้ทุกช่องจะได้โปรโมทเพลงช่วยกัน ที่นี่ขี้เก่าเลยลงรถ
เพราะว่าวันพรุ่งนี้
เอออันเดียวกันพ่อเมียงคือมีคนผู้ใดสิบอะไรมาหน่อยก็ตามแต่ว่ามันก็ยังยังได้โปรโมทช่วยกัน
มันเป็นการอ่า
มึงพันสองพันสามพันกันก็ได้โปรโมทเพลงพรุ่งนี้
มันก็เป็นแต่หน่อย
เออ
ผมก็ดูถูกเอฟซี
พอมันหลับสามช่องเนาะทั้งช่องหลักไหม
ไม่เอาตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว นะนะครับ
พี่แซม
ต้องขอบคุณนะครับพ่อผู้ให้ครับ ก็ ก็มาสมัยมาอยู่นี่มาอยู่บ้านหลังนี้มาเป็นบ้านหลังใหม่ของผม ผมก็ ลืมตาอาปากได้ก็ย้อนบอสครับก็เลยเอา
อีกจะน้อยอีกจะน้อย
พวงมาลัยมา
ปล่อยเพลงนี้ไปนี่แหละรับรองว่า
ครับจะมาขอพรนำอ้ายนำ
กำลังใจคิดดีทำดีอ่ะสิ่งที่ดีๆแล้วตามมาหรอกเพราะเจ้าของมีต้นทุนอยู่แล้วหน่วยก้านอะไรมาหมดแล้วหน่วยก้านเสียงของได้เดินตามพ่อคิดไว้ เดินตามไอ้คิดไว้ รับรองว่า พี่มั่นใจว่าสักวันต้องมีวันของแซมอ่ะถ้าเดินตามพี่คิดไว้ ไม่ต้องรอดไม่ต้องลดเนียงเดินตามไปตามจังหวะมันมีมันมีจังหวะและโอกาสของมัน บางบางคนแสวงหาความดังบางคนอยากดังมาครับแต่ว่ามันมันไม่ถึงเวลาของมัน อ่ามันไม่ถึงเวลาของมันมันมีวันเวลาของมันอยู่ในตัว อ่าฉะนั้นคือคอยแซม ตั้งใจสู้ไปน้ำกัน มือเอื้อนไม่ว่าเพลงปล่อย
แม่น
อ๋อเก้าโมงเช้านี้ ซึ่งแซม cover โอ้ยว่ามันสักวิเวียงสองหมดแล้วว่ามันไอ้สักขึ้นชีพหมดแล้ว
แน่นอน อยากให้พี่น้องรับชมรับฟังเนาะ
แมนมื่นเก้าโมงเช้าครับที่สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด นะครับจองเพลงเลยเอาเฮงเฮงปังปังเอาจากบ่ต่ำกว่า หาล้านวิว เออไม่ต่ำไม่ต่ำไม่ต่ำเฮงเฮงปังปังพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับกินได้ไหมเขาเย็นเมาเมนไอเวอร์ชัน cover
ไปไป แต่งหน้าก็ได้ไง
ครับไปพี่แซมไปเฮงเฮง
ครับ
พ่อโจ
ครับ
สายห้านะ ซึ่งซึ่ง
เดี๋ยวพ่อเอาอะไรไว้ก่อน
พ่อโจเอาไปใส่แล้ว นั่งนะ พี่ลูกไปใส่
อันนี้ของพี่แซม เอามีอะไรจะบอกพ่อวันนี้
พัดพอจ้ะ จ้าอยาก
ลูกสาวอีพอ
จ้าอยากจะบอกพ่อว่า
ว่ามา บอกพ่อว่า
นอนเนี่ยได้จ้า
นอนได้เด้อจ้า
อยากเป็นห่วงสุขภาพ อ๋อ
ขออนุญาตโกรธด้วยค่ะ
ก็ลาบอกพ่อไว้เพราะว่าลาเป็นห่วงบ่อยากให้นอนดึก
ใช่ ใช่
พอเห็นงานคู่มือ โพสต์เลื่อนโพสต์มาเห็นแต่โพสต์หนุ่มโจยมนินทร์
ก็พูดหาพูดหาการหางานนั่นแหละลูกพูด
แสดงว่าลูกกับพ่อนอน
แล้ว
เรื่องการเรื่องงานนั่นแหละ
แต่อยากจะบอกพ่อว่า หาไม่ได้มาแล้วจ้ะ
มันสิบอกอย่างนอฟังครับฟัง
บ่ได้ยินนำดอกพี่น้อง
ได้ยินแต่เจ้าของพ่อโจ
บ่ได้ยินแต่เจ้าของ ซ้อกันแล้วบัดนี้
ฟังเหลือหัวพร้อมได้บ่มันฟังเหลือคิวพร้อมได้ แม่บอ
อะ เอาวันพ่อกับไม่พ่อตัวเนาะ
ของเพิ่นขอเงินพ่อบ่ได้
มีจะหาพันบ่บ่
เขาเรื่องเขาเล่าเนี่ยไม่ได้หัวได้ขำ
หยอกหยอก
อ่า จะบอกเพราะว่าลา
มามา
ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเด้อจ้าเด้อเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้หลานเด้อแล้วก็ฮักพ่อเด้อจ้ะ
เออต้องหักพ่อเยอะๆตัว พ่อกับสุภาพ
ฮักพ่อหลายๆพ่อก็ฮักหลานแน่เด้อ
ที่ละ รวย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  น้องก็ลูกสาวอยู่แล้วบ่หักลูกอยู่ไปหักเต่าตั้งไหน ลูกเต่าอยู่แล้ว เออ
หลายๆ
ให้ลูกลุยไปน้ำพ่อนี่แหละ เออลุยไปด้วยกันกับพ่ออยู่ดีมีแห้งน้ำกันสั่งสรรค์ผลงานน้ำกันอยู่กับ เอฟ ซี ไปนานนานนานตลอดไปหมดละเออมีก็สิดีไปนาก็สิเฮงไปนา อีหลากะรวยรวยเฮงเฮงพ่อก็สิพาหาพาสร้างอีหลากะพาไปน้ำกันเออเหมือนจากวันแรกอย่าคิดว่าเจ้าของดัง อย่าคิดว่าเราดังแล้วก็อย่าให้คิดว่าเจ้าของ แบบ เดินเลอ perfect ให้คิดว่าเฮาก็คือเราก็เหมือนดอกหญ้า ดอกหนึ่งซึ่งประดับในวงการดอกด้าดอกหญ้าในป่าปูน เออซึ่งก็คืออีหลามาเมื่อเนี่ยจะได้ไก่เป็นทั้งสั้นละเออสิ่งที่ดีๆคิดดีทำดีตามมาอยู่แล้ว เออ หลังจากนั้นคือแฟนคลับเพิ่นสิเมืองเองดอกเพิ่นก็สิเมตตาเฮาสันคิดว่าเจ้าของดังพยอง เอออย่างนั้นอย่างนี้มันก็อยู่วงการบ่นานตอนนี้หนูก็มาถูกทางแล้วล่ะหนูก็ประพฤติตัวแบบนี้ล่ะก็เป็นแบบนี้อยากให้หนู ทำแบบนี้ตลอดไป เออให้เป็นเด็กน้อยน่ารักอย่างนี้ไปตลอดไปโตขึ้นโตขึ้นก็ให้อยู่กับ สิ่งที่ คิดว่าเจ้าของบนถนนเส้นทางของศิลปินอันไหนบ่ดีพ่อกับแม่ก็จะบอก อยู่แล้วก็จะบอกกับเมืองแง่งเขาอยู่แล้วเพื่อให้หนูได้อยู่ใน ใน ในกรอบของการเป็นศิลปิน
ขอบคุณนะครับขอบคุณทีมงานทุกอย่างทีมงานทุกชุดนะครับขอบคุณทาง
ที่ ที่อยู่นั่นที่ดังนั่นดังเงาๆดังโดนๆ
เสียชัยด้วยนะครับวันนี้ นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
อ่าจะได้เป็น
ที่ท่านได้ให้เกียรตินะครับมา
ตัวอย่างของศิลปินหลายๆคน
วันนี้นะครับ
ตั้งใจเอาวันนี้วันพ่อ
คร่าวๆแจ้งเวลาเลยนะครับนะครับไม่ต่ำกว่านะครับไม่ต่ำกว่าตีสามหรือลั่นถึงสว่าง
อ่า เอาเฮงๆ ปังๆ
รันขึ้นอยู่กับหน้างานครับพี่ เนาะนะครับว่าความสงบ พี่น้องสนุกกันเต็มที่นะครับอาจจะเห็นถึงสว่าง
มา
เพราะฉะนั้นคร่าวๆวันนี้นะครับพี่น้องเข้าบอกต่อกันไปเด้อ
อ่ะกอดพ่อตัว เฮงปังปัง อ่ะ
นะครับไม่ต่ำกว่าตีสามหรืออาจจะถึงสว่างนะครับแจ้งทาง
ไม่มีใครมาดราม่าหรอก
ไม่มีหรอกตอนเนี้ยเขารู้แล้ว
ที่จะ นะครับเดี๋ยวดูหน้างานอีกทีหนึ่งพี่น้องมวลชนกันในเต็มที่นานๆครั้งนานๆทีจะมีโอกาสนะครับมาพบปะมาส่งมอบความสุขกับพี่น้อง
ปังปัง ไปรายการมาไหนอีก
วันที่สิบหก
ผ่านเข้าสู่ความสุขความสุขสนานความบันเทิงแต่ละเวทีนะครับ
รายการหมอลำไอดอลเนาะ
นับจากนี้เป็นต้นไปขออนุญาตทางยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับเริ่มการไลฟ์สดทุกทุกทาง
ไปแต่งหน้า
สิบหกเราอยู่ศรีสะเกษหรือบุรีรัมย์
ไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจากใจทีมงานสาว
ยืนเดินเป็นเขายืนมองเป็นน้อง ฝากไว้เร็วๆนี้
อ๋อสิบสิบห้าอยู่ศรีสะเกษสิบ
น้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณครับ
อี ดี เอ็ม เป็นยังบ่ค่ะ
ไปลูกไป